โอ้นี่โอ้มีหลายคันเลย
อันนี้สีอะไรครับ
อันนี้สีอะไร
สีแดง
สีแดงอันนี้
อันนี้
สีเขียว
อันนี้
เหลือง
สวัสดีครับวันนี้น้องไนตรัสอยู่ที่ไหนครับ สวัสดีครับ
นี่น้องไนตรัสอยู่ที่โลตัสบางปูนะ
อยู่ที่โลตัสบางปูเนาะมาซื้ออะไรวันนี้จะมาซื้ออะไร ให้พ่อมาซื้ออะไร ฮะ ซื้ออะไรนะ
ใช่ไหมคะ
รถบังคับ อ๋อ
อยากได้รถบังคับ
ได้โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในเลยครับว่ามันจะมีหรือเปล่าน้องไนตรัสจะได้รถบังคับกลับบ้านหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูนะครับ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ใน โลตัสบางปูแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า มันจะมี รถบังคับของไนตรัสอยากได้หรือเปล่าไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเดี๋ยวเราต้องดูก่อนโซนของเล่นโซนของเล่นอยู่ไหน โซนของเล่นอยู่ไหน โอ้นี่ของเล่นอยู่นี่ โอ้มีของเยอะเลย โอ้ตรงนี้ซอยเป็นล็อกของเล่นเลยนะ โอ้นี่
อยากได้แบบไหนครับ
อยากได้แบบไหน
อยากได้แบบไหน
ฮะไนตรัสอยากได้แบบไหน
อยากได้คันไหนนะ
แบบไหนแบบไหน
อยากได้รถบังคับเหรอลูก
นี่รถบังคับนี่รถบังคับอยู่ข้างบนใช่ไหม โอ้นี่โอ้มีหลายคันเลย
เยอะแยะเลย
โอ้มีเยอะมากเลยมีหลายรุ่นเลย
น้องไนตรัสชอบคันไหนลูก
ชอบคันไหนเอาลงมาดูเนี่ยเอาลงมาดูอ่ะเอาลงมาให้ดู อันนี้สีแดง ไหน อันนี้สีแดงอันนี้สีเขียว
สีแดง เขียว
โอ้สีเขียว
เขียว
โอ้อันนี้สีเหลือง
นี่ ไม่ให้เลือก
เนี่ย
เหลือง
เอาไหน
เหลือง เหลือง
เอาคันนี้เหรอลูก
เอาคันนี้เหรอ
ลองเลือกก่อนลองเลือกก่อน
เลือกก่อนอ่ะดูก่อนมี
ลองเลือกมีสามคันลองเลือก
เอามีสีอะไรบ้างเอามีสีอะไรบ้าง
มีสีอะไรบ้างอันนี้สีอะไรครับ
อันนี้สีอะไร
สีแดง
สีแดงอันนี้
อันนี้
สีเขียว
สีเขียว
อันนี้
เขียว เหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองโอ้โหดีใจ
อยากได้คันไหนลูก
ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจ
เราให้พ่อซื้อให้ตั้งแต่เมื่อวานเย็น
โอ้โห รอพ่อซื้อให้ใครจะซื้อให้ก็ไม่ให้ซื้อ
ต้องให้พ่อพงซื้อให้
ต้องให้พ่อพงซื้อ
เอาคันไหน
<laughs> เอาคันไหนเอาคันไหนดูดิเอาคันไหน
เอาคันไหนหยิบไปให้พ่อพงเอา
อ่ะเอาคันไหน อยากได้คันไหน
มาเลยลูก
ยกมา
ได้แค่นี้
เอาคันไหน
นี่ อันนี้
เอาสีเขียวเหรอสีเขียวหรือสีเหลือง
สีเขียว
สีเขียวอันนี้สีแดงสีเขียวสีเหลือง
สีเขียวสีเหลือง
โอ้สีเหลืองสีเหลืองเปิดประตูได้ด้วย สีเหลืองเปิดประตูได้ด้วยนี่ สวยไหม
ดูได้นะ
เออเปิดประตูได้
อ่ะยกครับ
ดูได้นะ
เออ
เอาสีเหลืองก็ได้อ่ะ
เอาก็ยกเลยลูก
เอาสีเหลืองก็ได้อ่ะยกไป
เอาก็ยกเลย นี่สีเหลืองอยู่นี่ลูก
เอาสีนี้อ่ะโอเค
ยกไหวไหมลูก
โอ้ชอบไหม
ชอบ
โอ้โหสวยไหม
สวย
สวยกอดไว้ โอ้โหเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่ดูก่อน
399ค่ะ
อ๋อเป็นอันนี้โอ้399ไปพ่อซื้อให้ป่ะ
ขอบคุณครับยัง
อ่ะขอบคุณครับพ่อพงยัง
ขอบคุณครับพ่อพงก่อน อ่ะขอบคุณคร
ขัอบคุณครับจะดื้อไหม
บ สมใจอ่ะ
ตาจะดื้อไหม
จะดื้อไหม
ไป
ไม่ดื้อจริงเหรอ โอ้โห
<laughs> สมใจแล้วใช่ไหมครับ
ใจ
รอนานไหมรอนานไหมให้พ่อซื้อให้
รอนาน
โอ้โหนานมากเมื่อวานเนี่ยนะ โอ้ไหนไหนไหนพ่อดูหน่อยพ่อดูหน่อยพ่อขอดูหน่อยอู้สวยไหม
สวย
โอ้สีเหลือง ประตูปีกนกด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปดู กันที่บ้านเนาะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันก่อนเนาะเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านโอเคอ้าวแม่ปุ๋ยถือไว้ ไปเนตัสไปจ่ายตังค์กันครับ เย้โอ้ยได้รถแล้วได้รถแล้วมาดูอะไรดูรองเท้าต่อใช่ไหม
ต่อใช่ไหมครับ
เราอยากได้รองเท้าใช่ไหม
เดี๋ยวไหม
โอ้ รองเท้าอันคู่เก่าครับไปแล้วเนาะ
ครับไปแล้ว
นี่น้องไนตรัสดูคู่นี้ไว้นี่เดี๋ยวเอาไปลอง นี่คู่นี้เนาะ โอ้ ดูคู่นี้คู่นี้ขาวดำขาวดำ ไหนลองดูดิ
โทษ
เออ
นี่นะ
ไหนลองดูก่อน
เอาทีละข้างก่อนเอา
เออเอาทีละข้างเออถือไว้ ลองหน่อยเลย ใส่ได้ไหม
สวย
หลวมนิดนึงแต่ก็ได้อยู่ ได้แหละ
โอ้ได้พอดี
ใช่
ชอบไหมชอบรองเท้าคู่ใหม่ไหม ชอบ
พ่อพงซื้อให้อีกแล้วครับ
โอ้ พ่อพงอีกแล้ว รถคันนี้ก็เพิ่งไปซื้อพ่อพงอีกแล้ว โหตอนแรกจะไปจ่ายตังค์อยู่แล้ว แวะมาดูรองเท้าอีกเนาะ
ได้รองเท้าอีก
ได้รองเท้าอีกหนึ่งคู่ครับ นี่ ไปเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ ไปเร็วเร็ว วิ่งแล้วพ่อวิ่งหนีแล้ว ได้อะไรบ้างวันนี้ ฮะ ได้อะไรนะ รถ
อันนี้อะไร
แล้วก็รองเท้าด้วย
ครับด้วย
รถบังคับด้วยใครซื้อให้
ครับผม
ฮะ
ครับผม
พ่อพงษ์แล้วใครจ่ายตังค์ ในตัสโอ้โหในตัสมีตังค์จ่ายด้วย โอ้ แจ๋วอะ ไปนี่ ว่างแล้วมา
รอก่อนครับอันนี้ก่อน
จ่ายตังค์เดี๋ยวรอก่อนเนาะเดี๋ยวรอให้พี่เขา
อย่าจับนะ
คิดเงินก่อนครับ โอ้ดูเด็กน้อยดีใจ รีบกลับบ้านเลยจ่ายเงินเสร็จแล้วรีบกลับบ้านเลยโอ้โห วิ่งไม่รอใครเลยไปนู่นแล้วดูเด็กน้อยเด็กน้อยอยากเล่นรถบังคับกลับมาถึงแล้วพ่อยังไม่ให้เล่น ให้กินนมก่อนดูนอนดู นอนดูรถบังคับอยู่ใช่ไหม <laughs> นอนดูไปก่อนนะพ่อกินข้าวก่อนนะครับโอเคโอเคยังไง ทำมือไงโอเคโอเค ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วเนาะ ไนตรัสอยากเล่นยัง
แต่รักจังแล้ว
อยากเล่นแล้วโอ้โห
แกะเลยไหมครับ
พี่โอ้ย
ให้แม่แกะเลยไหม
ให้แม่แกโอ้ย
ไนตรัส
ให้แม่แกะเลยเหรอ
ให้แม่แกะเลยเหรอ
ให้แม่แกโอ้ย
เอาโอเคเอาแม่แกะเลย แกะด้านข้างออกเลยเปิดออกเลยครับ นี่โอ้อยากเล่น เด็กน้อยอยากเล่นรถ โอ้ยชอบใจ ตาไปซื้อที่ไหนมาไปซื้อที่ไหนมา
ไปซื้อกันไม่ปุ๋ยมา
อ๋อซื้อโลตัสไหม
ไปซื้อที่โลตัสมา
โอ้ยดูสีเหลืองแจมโบ๊ะ
ไปซื้อที่ออนไลน์มา
นี่นะค่ะเปิดประตูได้ไหม
นี โอเค
โอ้ย
เปิดประตูปีกนกได้ด้วย
ไม่เสียงเลยนะ
นะครับ
ไม่
แล้วก็จะมีรถ
ไม่เสียง
อ๋อ
คันหนึ่งนะคะแล้วก็
ไม่เสียงเลยนะ
ฮะ
อันนี้จะเป็น
ไม่เสียงเลยนะ
อะไรนะ
รีโมท
นี่รีโมทนะครับ
เวลาจับตรงนี้
ไม่เสียงเลยนะ
นี่รีโมทจะมีใส่ถ่านข้างหลังเนาะเป็นถ่าน AA นะ ถ่าน2ก้อนรีโมทถ่าน2ก้อนแล้วก็
เวลาเล่น
ตัวรถจะมีใส่ถ่านได้4ก้อนนะครับแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ
สวิตช์เปิด
โอเคครับผมเดี๋ยวปิดประตูก่อนปิดประตู
เป็นแบบนี้
ปิดประตูก่อนครับปิดข้างนี้ด้วย
ไงกดลง ปิดประตู
มีประตูนะ
เบาๆเบาๆ
ปิดประตูยังไงโอเคครับเรียบร้อย
โอเค
หัน
โอเคก่อนจะเล่นเดี๋ยวเราดูใต้ท้องเนาะใต้ท้องมันจะมีสวิตช์นะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์
น้องมา
เปิดสวิตช์ก่อนเอารีโมทให้คุณแม่ก่อน
ก่อน มันจะมี off on ก่อนครับ
รีโมทให้แม่ก่อนเปิดก่อน
เปิด
โอเค
นี่เปิดสวิตช์แล้ว
ทางนี้
เล่นเองเลยเหรอลูก
เล่นเองเลยเหรอเอาเล่นยังไง
เล่น
พ่อยังไม่สอน
ทางนี้ไม่ได้ลูก
<laughs> โอ้น้องในตาจะเล่นทางนี้
บ๊ายบาย
ลอง
ลองโอ้โห
อ๋อให้ดูไฟเหรอ
อ๋อดูไฟ
ดูไฟตรงนี้ใช่ไหมคะ
โอ้ยมันน่าเสียงนะ
ตั้ง
อะเป็นไรนะ
คว่ำนะ จับรถค่ะ
มันน่าเสียง
อ๋อ
ไง
ความลง
คว่ำลงได้แล้วลูก
ความ
เอา
ไปแล้วโอ้นู่น โอ้เบา
หนูหันพวงมาลัยหันรีโมทเอาครับหันอย่างนี้เอา
โอ้มาหาพ่อแล้วอยู่นี่
เบาๆลูกค่อยๆกดค่อยๆกด
กดได้ไหมน่ะให้แม่ปุ๋ยลองเงี้ยให้แม่ปุ๋ยลองเอาแม่ปุ๋ยถอยหลังหน่อย โอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้
ตาลองสองดิ ตาดู
โอ้ ฮะทำอะไรอ่ะรถบังคับหรือว่ารถมือครับเนี่ยฮะ ฮะ
เนี่ย
<laughs> ชอบไหม
ก็
โอ้ดีใจ ดีใจไหม
ดีใจ โอ๊ยไปแล้ว
เบา เบาเบา
ชวนเพื่อนๆของเพื่อนๆเล่นเปล่า ฮะ <laughs>
เพื่อนจะเล่นด้วยไหม
โอ้มาแล้ว ชวนแม่ปุ๋ยเลย โอ้
มาใกล้ๆลูกมา
เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ
ถอยหลังก่อน
ถอยหลัง
เออ โอ้นี่
ถอยหลังสิลูกกดถอยหลัง
เอาไป
ถอยหลังกดปุ่มไหนปุ่มไหนปุ่มไหนนี่ถอยหลังกดปุ่มไหน
ถอยหลังไงถอยหลังไงอันนี้มันเดินหน้า อ่ะเดินหน้าก็ได้อ่ะเดินหน้าไปแล้วเบาๆตูมเรียบร้อย มันเลี้ยวได้หนูไม่เลี้ยวอ่ะโอ้โหชนกลวยแล้วตำรวจจับแล้วชนกลวย โอเค โอ้ <laughs> ลอดขาเลย <laughs> ลอดขาเลยโอ้โหแล้วน่ะ ไปแล้วโอ้โหโอ้โห
เข้าซอกเลย
เข้าซอกแล้วแทบพัง เล่นแต่ละทีนี่แทบพังอ่ะเดินหน้าไปนู่นเราไปนู่นแล้วโอ้ชนแม่ปุ๋ย โอ้
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
อ่ะไปหลังเอาเดี๋ยว เดินมาอีกแล้ว
โอ๊ย
ถอยหลังถอยหลังมือซ้ายถอยหลังมือซ้ายครับโอเคไปแล้วโอ้โห
โอ้ เราต้องซื้อรถอันนั้นแล้วไหมอะอะไรนะวิบากเหรอ
ต้องซื้อไอ้พวกออฟโรดแล้วล่ะ ซื้อรถสปอร์ตไม่ได้พังหมดอ่ะ อ้าว โอเคโอ้ตุ่ม ชนเลยโอ้โห
ไป
น่าสงสารรถมาก ถอยหลังยังไงถอยหลังถอยหลังถอยหลังมือซ้ายโอเค เบาๆโอ้โห โอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์ โอเคไป ลุยเดินหน้าปู ตุ่มเดิน จนแม่ปุ๋ย <laughs> เล่นยังไง
ไป
ไป
โอ้
โอ้โหชนมั่วตัวไปหมด <laughs>
เลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วยลูกเลี้ยวด้วย เลี้ยวด้วย
เลี้ยวไงเลี้ยวมันต้องเอียงนะ
เออเอียงเอียง
เอียงเอียงเอียงซ้ายก็เลี้ยวซ้าย
เออนั่นแหละเอียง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 
เอียงขวาเอียงขวาก็เลี้ยว
เออเออ
<laughs> โอ้รถวิ่งมาหาก็กลัวโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ขึ้นหน้าขึ้นหน้าละเอียงขึ้นหน้าละเอียงมือด้วย
ขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้ามือขวา
เอียงเอียงเอียง
ชนตุ้ม
เอียง
เอามาขี่มาเร็ว มาวาง มาเลยมาเลยมาเลยโอ้ <laughs> เข้าไปอยู่ใต้สไลเดอร์แล้ว
เอ๊ะ ถอยหลังถอยหลัง
เอามาขี่ออกมาขับออกมาขับออกมา โอ้เอามา ได้แล้ว มาเลย โอ้ขี่เข้ากล่องเหรอ ชอบใจใหญ่อ่ะชอบไหมชอบไหมถามก่อน
Go
ชอบขนาดไหน ชอบมาก
นี่
ชอบมากไหม
ชาวบ้าน
ชอบมาก ไหน ออกมา โอเค โอ้โหแจ๋วอะแจ๋วอะ ชอบใจชอบใจ
ถอยหลัง
เอารอดมาขาโอ้โห แจ๋ว เก่งเก่ง โอ้โหชอบมากมาย
ต้องตัวกันนั่น
โอ้โหลอดขาเหรอ เขาขี่ลอดขาอย่างนี้เหรอรถอะฮะ เอาเลยครับมาจะขี่ไปทางไหนจะขับไปทางไหน
เราไปทางนี้
โอเคมาเลยเอาโอ้ไปหน้าบ้านแล้ว
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนหันมา
เดี๋ยวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน สำหรับคลิปนี้ก่อนเร็ว
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้น้องไอตาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
หันมา
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวน้องไนตรัสขอตัวไปเล่นรถบังคับก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบายยังไง
ย
ไปมา
บ๊ายบายจุ๊บด้ว้ย
ไปแล วจุ๊บแล้วไปแล้วนะ
<laughs> แล้ววิ่งไปไหนอ่ะ จะวิ่งไปไหนครับ โอ้โหรถไม่เอาแล้วเหรอโอ้ บ๊ายบายครับ